เท่าใด ใจสิลบสิลืมจากหัวใจ สิได้เริ่มต้นหักใหม่ กับคนใหม่ได้ใจ
ถ่ายได้ไหม
เธอ ผู้ชายโง่คนนี้
ขออนุญาตครับผม
เสียหลักตกเป็น
ผมไม่แน่ใจว่ามันจะได้หรือเปล่า
<laughs> ลองดูครับผมให้ได้
ว่า ลูกมันอ่อนนะครับ
มาแล้วแต่ลูกเนาะ
ใช่ครับ
ครับ
ถ้ามันอ่อนไปก็ ไปไม่ได้
ครับผม
บอกเดี๋ยวจะเป็นลอลิงใช่ป่ะถ้าเกิดไม่ได้เรื่อง รอเรือกลายเป็นลอลิง
คนที่เขา
ตั้งภายในสามสิบวินาที ตั้งได้พอคนไปซื้อปุ๊บ ถามกันไม่ได้ ตอบโจทย์ร้านไหนก็โชว์กันนะคนซื้อตามเลย แต่อย่าให้เขาเอาลอลิงมาใส่มันต้องคุณภาพดีนะ
เดี๋ยวโฆษณาให้แป๊บ
ใจกลับมาสลายให้ใจได้สุดท้ายก็คือแต่คน เก่าแต่เธอ อยู่จังซี่ ที่วันพันปีตายก็ลืมบ่ได้ ต้องใส่เวลาเท่าไร น้องจะสิลบสิลืมจากหัวใจ สิได้เริ่มต้นหักใหม่ กับคนใหม่ ได้ใจ สิมีผู้ใดน้อมาซอยรักษาใจแน่
ต้องใส่เวลาเท่าใด น้องก็สิซอยรักษา ใจ ให้เขา ทำร้าย
ไฟ มันไม่ค่อยเย็น
ครับไม่เป็นไรได้อยู่
ใจมา ต่อขอให้เป็นหักแท้ อ้ายก็บ่ยอมแพ้
แต่
ได้ เอา ปอกสามลูกได้ไหมครับผม
ได้นะ
ผมปอกอีกสองลูกเป็นสามลูก
เอาอีกสองลูก
ครับผม
แต่ไม่ยอมมาเอา
กดไลค์ให้เขาก็บ่คือฮักเขาจังสิเป็น
คนที่
ผู้เพิ่นเป็นได้กินพิซซ่าชาบูกินหมูกระทะ
ไม่ต่ำกว่าสามไร่
มึงคือบ่กินกูโลดมึงคือบ่กินกูโลด
เราจะใช้อะไรของเราก็ได้
มึงคือบ่กินกูโลด
อย่างน้อยสามไร่
จังแม่นมึงอยากภาษามึงยังบ่ว่าบ่
เขาจะมาทำกัน
รถเฮ็ดให้เบิ่งว่าบักนี้คักว่าบักนี้มันรอกูเกี่ยวหยังบ่กูมันอยู่ซื่อๆเอาไปเอามากูผิดกูบ่คักคือเขากูบ่รอคือเขาลงที่ใจมึงมันเขียนหายใจก็ผิดกินเขาก็ผิดเฮ็ดหยังก็ผิดตามึงคือบ่กินกูโลดมึงคือบ่กินกูโลดมึงคือบ่กินกูโลดจังแม่นมึงโคตรภาษามึงคือบ่กินกูโลดมึงคือบ่กินกูตาจังแม่นมึงอยากภาษามึงยังบ่ว่ากูบ่เ
เกษตรกรไงเกษตรกรแล้วถ้าสมมติว่า
ว่ากูคนแหลกูจำว่ากูบ่สมมึงที่มึงดังกูมึงเกลียดทั้งน้อยกูว่าอย่างมึงบ่อากูบ่ฮักกูบ่มึงต้องมึงอยู่จังซี่ดอกบ่บ่มีไผฮักมึงชั่วกูแล้วในชาตินี้เด้ออีหลาเอ้ย
ไม่ใช่อย่างน้อยสุด อย่างน้อยสุด หนู อย่างนี้ที่หนูทำลงที่แล้วใช่ไหม ตัวเอาตัวเองเนี่ยแหละไปยื่น ไปยื่นที่ทะเบียนเกษตรให้เราอ่ะมีตำรวจ เยอะกว่าไอ้ส่วนนี้ทำเกษตรต่อไป แต่ไอ้ส่วนที่ยื่นอ่ะก็ยื่นเข้าไปเพราะเขา
มันอ่อน
ต้อง
อ่อน
ชื่อเป็นชื่อที่
มันอ่อน
ครับไม่เป็นไร ได้อยู่
มันต้องอย่างนั้นอยู่แล้วก็ไปดันไปก็ต้องดัน
ได้ได้
สั่งเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เท่าไหร่เท่าไหร่ โลเดียวเองเหรอ โลเดียวกันได้ไหมล่ะ สั่งไปก็ตัวดอกเดียวโลก็ได้ อาบัตอยู่
ยังไม่ออกแต่ควันได้แค่ข้างบนครับ
ครับผมได้ไม่เป็นไรครับ
เวลา
อ๋อ <laughs> เห็นไฟครับ ครับผม จะโดนมือไหมครับ <laughs> ค่อยๆทำก็ได้ครับไม่ต้องรีบ
เอายำอะไรก็จัดมาเลยลูกพี่อยากกินอะไรนะ
ว่าอร่อย
เออที่ว่าอร่อยที่ว่าจะได้โฆษณาได้ ใช่ไหม
อะไรก็ได้ จะกินข้าวก็ผมชื่อหรือเปล่าเร็วยำ การันตีได้อยู่ว่าเร็วเร็วเร็ว
เร็ว
อ๋อเร็วไม่เร็วต้องดูเร็วไม่เร็วต้องดูว่าจะมาตอนไหนไง
ใช่ใช่
แต่ถ้ามาช้าอาจจะเป็นเร็วก็ได้
เอาไปยัง อ๋อ อยู่ใต้เครื่องบิน ใต้เครื่องบิน ได้ได้ ท่านท่านไม่ต้องเข้ามาแล้วท่านจอดอยู่ ใส่แล้ว ทำไปแล้วไอ้นั่นเราไป ไอ้ไทยรันไทยรัน ทำแต่ของร้านนะ แต่มันเสนอโครงการว่า ทำได้อย่างเดียวก็คือไม่เกี่ยวเลย ทำอย่าง
เกิดขึ้นนี่มันรอบักมันรอบักมันรอ
เขตเขตสินค้าตัวเอง ขาด งั้นเราก็ต้อง
กูเกี่ยวยังบอกกูต้องอยู่ซื่อๆเอาไปเอามากูผิดกูบ่ขาดคือเขากูรอคือเขาแต่ใจมึงมันเจ็บ
แล้ว มา ขาขาฝาที่ขาฝาว่าเรายังไม่ได้ปล่อย
หายใจกับผิดกินเขากับผิดเฮ็ดงานกับผิดตับมึงคือบ่ทิ้งกูรอมึงคือบ่ทิ้งกูรอมึงคือบ่
อย่างเช่นเงินสองร้อยมันคุ้มมาก ยังไม่ได้ บ้าน รางวัล เดี๋ยว พอเข้าท่าเข้าทางเดี๋ยวให้มาอีก แต่จริงๆแล้วป๋า สากร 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 ข้างหน้า ไป เปิดรายได้ เราทำ แต่เราพวกเราจบแล้วเราปีแรกมันยังไม่ยังไม่กู้แบงค์มาปล่อย ผมจะไปปล่อยเราปีที่สองเราจะไปกู้แบงค์แล้วมาปล่อย
เอาสามลูกที่ปอกเมื่อกี้ก็ได้ครับไม่เป็นไรเอาเอาลูกที่ปอก <laughs> ลูกไหนลูกนี้เหรอ
ข้อดัง หนึ่งแพทย์ได้ลองให้กลุ่มหนึ่งกินมื้อเช้า
ครับผม
อีกกลุ่มไม่กินมื้อเช้า
มันก็ได้ละไม่เป็นไรอ๋อได้ขอบคุณนะครับ
และให้ทั้งคู่กินอาหารแบบเดียวกันในตอนเที่ยงและเย็น
เอานี้ก็ได้เพราะว่า เผื่อจะได้ขายลูกอันอื่นให้คนอื่นเขาเนาะ
ผลปรากฏว่ากลุ่มไม่กินมื้อเช้าน้ำตาลในเลือดพุ่งสูง
เอาลูกนี้ผม
แม้มื้อเที่ยงกับเย็นจะกินเหมือนกับอีกกลุ่ม
สามลูกร้อยเหมือนกันใช่ไหมครับผม
แต่กลุ่มที่กินมื้อเช้ากลับคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีตลอดวัน
ได้ขอบคุณครับผม
สองควรกินมื้อเช้าพลังงานสูงและกินมื้อเที่ยงกับเย็นน้อยลง
ขอบคุณครับ
แพทย์ทดลองงาน สาม เดือนพบว่ากลุ่มที่กินมื้อเช้าเยอะน้ำหนักลดลง ห้า กิโลกรัม คุมน้ำตาลดีขึ้น สอง เท่า เทียบกับกลุ่มที่ สอง แม้จะกินพลังงานต่อวันเท่ากับกลุ่มแรก
เชียร์ทั้งหลายมาหนองคายแล้วโดนปราบหมดเลย